ผมว่าเราตายแน่เลยว่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
ตีกันเองตาย <laughs> คืออะไรวะเนี่ยเพื่อนตีกันเองตายโอ้ สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ จะมาเล่นเมือง
ฮัลโหลครับได้ยินไหมอ่ะ
จะมาเล่นเมืองอ่าแนวโรงเรียนนะครับ ยกพวกตีกันอ่า เหมือนยกตัวอย่างเช่นเหมือนหนังโฮเซนนะครับผมที่เป็นนักเรียนยกพวกตีกันนะครับ มาลองระบบกันเซิร์ฟก็เปิดได้สองวันนะครับวันนี้ก็จะมาลองกันแล้วมาสุ่มกันว่าเราจะอยู่โรงเรียนไหนกันนะครับ อ่าพาสปอร์ต อ๋อเนี่ยครับ ไป อยู่โฮเซนนะครับผม เอ้ยนาย นักเรียนโฮเซนปะ
ใช่ใช่
ไอ สอนผมหน่อยดิ เพิ่งเข้ามาวันนี้เอง
ได้ได้เดี๋ยวรอพี่แป๊บ
โฮเซนเหรอ อุ้มมา
ขึ้นไหน
โรงเรียนเราอยู่ไหนเนี่ย
นี่กำลังพาไปตรง mark เลยครับ
อ่าผมโดนอุ้มอยู่ดีไม่เห็นมันเป็นตายยังไงเหรอ
เป็นเป็นรูปตึกรูปตึกอะเดี๋ยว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 ก็เห็นเดี๋ยวก็เห็นนะครับ
ข้างล่าง
อ่าอ่า ชุดไหนเปลี่ยนชุดตรงไหนเหรอ
ตามขึ้นมาข้างบนข้างบน
อ๋อตรงนี้ก็เป็นที่เปลี่ยนชุดนะครับสำหรับโรงเรียนโฮเซน นี่คือโรงเรียนเราเอง โอเคนะแล้วทำไมต่อ ตรงไหนตรงไหน ไหนวะนี่เหรอ อ๋อตรงนี้เป็นที่อ่านหนังสือนะครับ เพื่อที่จะสอบขึ้นปีหนึ่งปีสองไปเรื่อยๆนะครับ เราลองไป สอบดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่คือสอบมันจะมีตัวมีมินิเกมให้เราเล่นเหมือน เมืองอื่นหรือเปล่า อ๋อไม่มีคือสอบไปเลย สอบเสร็จมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ นะครับ
ที่ว่าโรงเรียนมันปิดเขาจะตีกันนะครับ
อ๋อครับผม
เออเออโอเคโอเค
รวมนั่งเรียนรวมนั่งเรียน
ปล่อยผมหน่อย
อีอีอี
ไอ้ลำเงียบๆดิวะ
มันไม่ปล่อยผมอ่ะ
อี
อ๋อตอนนี้ก็มันเป็นเวลากิจกรรม ก็คือ อ่าประมาณว่าไอ เวลากิจกรรมคือ ยกพวกตีกันนะครับ เป็นเวลาของ ประมาณกิจกรรม ตอนกี่ทุ่มเนี่ยตอนนี้กี่ทุ่ม ตอนนี้กี่ทุ่มวะ อ๋อ สองทุ่มสิบนาที
การเดียนนะใครมีการเดียน
ยืนรอเลยยืนรอเลยยืนรอเลย รวมเพื่อนก่อนมากันลงมายังลงมากันยังวะน่ะ
โอ้ถ้ามาแค่นี้นะออกกูแล้วแหละอยู่ไงอยู่ข้างบน
ใครมีรถเปล่าการเดียน
น่าจะมีใจแค่นี้ครับ
อ๋อ
เนี่ยเขาบอกว่าจะเดินอ่ะ รถเขาบอกว่าวุ่นวาย
คือเราจะเดินไปไหนกันครับ
น่าจะเดิน
ไกลอยู่นะ
ขนาดมีคนเรียกรวมยังไม่มีใครมาเลย
เราจะไปยึดพีเคใช่ไหม
ใช่จะไปพีเค
โอเค
จะเดินหรือรถอ่ะ
ขึ้นไปตามข้างบนน่าจะเดินอ่ะน่าจะต้องเดินว่ะ
ทำไมอ่ะ
รถรถน่าจะไม่พอ
เพื่อนเราเขายืน
มีอะไรบ้าง รถที่อยู่พาวมีอะไรบ้าง
มีมอเตอร์ไซค์คันเดียว
อ้าว
ก็เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปพา เดี๋ยวไปพา
ไปไหมน่ะ
การของเพื่อนเขาก็จะ
เอากระบะใหญ่ไหมผมมี
พวกตีกัน
เอาเอา
เอาถ้ามีเอามา
อ๋อเนี่ยกิจกรรม ปิดโรงเรียนแล้วก็น่าจะยกพวกตีกันถึงสามทุ่ม
สามสิบแล้วผมว่านะ
เนี่ยเรามันน้อยไงเราแบบ
ใช่เราน้อยกว่า
บางคนเขายังโรงเรียนมันปิดแล้วอ่ะคือไม่ควรเรียนอ่ะตอนนี้
มันตีกันได้
อันนี้มันไม่ใช่สามเพื่อนๆหา
อุ้มอุ้ม
ไม่ไม่แต่ว่าเวลาโรงเรียนปิดอ่ะเขาสามารถ
ผมอุ้มแล้วผมอุ้มแล้วไป
ใช่ใช่อยู่โรงเรียนอยู่อยู่โรงเรียนก็ไม่มีค่าอะไร
อุ้มมาหาท่านั่ง
กดกดรับนะครับกดรับ
ไหนไหนคนไหนคนไหน
เปิดเพลงเดอร์เปิดเพลงเดอร์
ดำอยู่ไหนวะดำ
เออเออมันออกไม่ได้
อาร์ตเราอีกแล้วเหรอวะแดนเซอร์ประจำรถอีกเว้ยรวม
ดำอยู่ไหนวะ
ขึ้นแล้ว
เอาไอ้ดำอยู่ไหนวะ
พี่ไทเกอร์อุ้มอุ้มอุ้ม
เอ้าลงมาลงมา
อุ้ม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 อย่าให้
บอกเพื่อนจอดรถดีๆที่จอดรถรวมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลงเอง
จอดรถดีๆจอดรถดี
โอ้ยหาจังหวะวิ่งออกก่อน ให้กูวิ่งออกก่อน เฮ้ยค้างอะไรเนี่ยโอ้มันพิมพ์ที่อะไรน่ะ
お前はもう死んでいる。何？
จะงัดเหรอจะงัดเหรอโยนกูบ้าโยนโยนกูบ้าอย่าลุกดิอย่าลุกกูอย่าลุกกู เฮ้ยจะตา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 ย โอ้โหยังเยอะเลย เฮ้ยเพื่อนเอาไงดีโอ้โหมีอาวุธด้วย ตอนนี้หนีก่อน
แล้ว สองคนลวงสอง
ต่อยตำรวจเนี่ยเอ้ยให้ตำรวจมา
โอ้เลือดเรากระพริบเลยครับตอนนี้ โอ้โหอย่างเยอะเลย
ไล่เขากลับไปไล่เข้าไป ไอ้มีคนต่อยตำรวจเฮ้ยต่อยตำรวจมีคนต่อยตำรวจเฮ้ยฝั่งคนต่อยตำรวจ ที่นี่เคอร์ฟิวแล้วเคอร์ฟิวแล้วเคอร์ฟิวแล้วเฮ้ย
เคอร์ฟิวมึงจะเอาใช่ไหมไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะ
มึงเคอร์ฟิว
ไปไหนอะ
มึงก็จะ
เอาใช่ปะ มาดิมาดิเฮ้ยอย่าไปดิเฮ้ย โอ้เตะเลย
ผมว่าเราตายแน่เลยว่ะ
ทำไมอะ
ตีกันเองตาย คืออะไรวะเนี่ยเพื่อนตีกันเองตาย ตอนนี้ก็ได้ตื่นจากฝันแล้วครับโอ้โหอะไรอะไรเนี่ยข้างหน้าคืออะไรเนี่ย ข้างหน้าคืออะไรกันเนี่ย ไม่จะเว้ย
โอ้ดูชิ่งมังรถมากี่คันวะน่ะแล้วมันเต็มกันแบบ เต็มจัดเลย
หมอมีคนเนี่ยหมอมีอยู่เจ็ดคนเลยนะ
สุรัตโคตรเยอะเลยพี่ชัย
โอ้โหเยอะจัดเชี่ย ห้าสิบเลยมั้งน่ะ มันเข้ามารถขนาดนี้นะ
มาออรอเขารอเราแล้วป่ะน่ะ
แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ย
ใช่
โอ้
กดเช็คอินแล้วก็ไปนอนเลยค่ะ เช็คอินในห้องนะคะ
ตรงไหนครับ
มานี่ค่ะ
คุณหมอครับ
ตรงไหนครับ
มีเป็นเบสไหมครับ
กด E แล้วก็ไปนอนในห้องกระจกค่ะ
ก็ ตัดภาพไปตอนที่เลือดผมเต็มก่อนเต็มมาแล้วกัน
เอาค้างครับเปล่า
น่าจะค้างนั่นอะ
เขาน่าจะเหม่ออะ อยู่บนรถไปก็ได้ครับคนหนึ่ง
เอาไม่มือนี่
น่าจะไหวอยู่
ผมอยากหนวดด้วยอ่ะไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวผมขี่ให้
ผมเองผมเองผมขอคนเดียวเดี๋ยวเรามั่วกันอีก พอพอพอ
กลับโรงเรียน
เขานอน
ไม่ได้มาเลย อะไรของหมอเนี่ย
ไม่ใช่มัน
จะบอกให้พวกมึงมารวมกันตรงนี้ได้ยังไง
เออแบบนี้เออแบบนั้นเลย ไอพี่ไปบุกโรงเรียนสุรันกันปะไปบุกโรงเรียนสุรันกันไหม
งั้นรวมก่อนไหมอ่ะ
นะ
เฮ้ยลืมชื่อชื่ออะไรนะ
ซิลิคอน
ซิลิโคน
ซิลิคอน
ซิลิโฟน
มึงเรียกกูบังก็ได้อะ
ไอ้บัง
เออบัง
บังโคน ไอ้บังโคน โอเคกูได้ละได้ชื่อมึงละไอ้บังโคน ไอ้บังโคน
ว่า ไอ้เหี้ยกูตั้งใจขับจักรยานอยู่เนี่ยจะโดนตี
กลัวอะไรวะ มันมาเยอะกว่าเราก็ขับหนีดิ
ไอ้สัตว์มันรถแต่ละรถไอ้เหี้ยกูจักรยาน ยะลู
แล้วจะไปไหนเนี่ย
ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเหรอ
กูมาพิธาเลย
นี่ก็เราพา
เรารีบเลยนะ
ไปยกพวกตีไม่รู้จะไปช่วยเพื่อนทันหรือเปล่านะครับตอนนี้
ขวา
นี่กำลังบวกกันอยู่เลย
อุ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ปิดปิด
เข้ามาดิ โอ้โหลุมกูลุมกู
ไอ้บัตรไส้
โดนลุมโดนลุมโดนลุม
ไม่ได้นอนใช่ไหม
เออบอกแล้วบิณฑบาตแต่เช้าดิไม่ได้โอ้โห ไม่ได้นอน
โอ้โหไม่ไหว
ทานข้าวบ้างเด้อ
ต้องฝึกต่อยมาใหม่ก่อน
ดูทรงแล้วไม่ค่อยได้บิณฑบาต
ไม่ได้ต่อยเลยไม่ได้ต่อยเลยเมื่อกี้ไม่ได้ต่อยเลย คือโดนเขาสาวอย่างเดียวเมื่อกี้
กินน้ำฝนไปก่อนแล้วกัน
เรียนหนังสือต่อ หมดเรื่องหมดราวต้องเรียนหนังสือต่อ หมดเวลาสนุกแล้วสิก็ต้องเรียนหนังสือต่อนะครับทุกคน อย่าลืมเรียนหนังสือกันด้วย ดูสิดูสิ เป็นนักเรียนชีวิตจริงไม่เคยเก็บขยะเลย ขนาดเป็นเวรตัวเองยังไม่เคยเก็บเลยขยะ เดี๋ยวเพื่อนเก็บให้ แล้วทำไมกูต้องมานั่งเก็บขยะด้วยเนี่ย ครับวันนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนก็ไว้ต่อกัน อี พี ต่อไปนะครับวันนี้ก็ สนุกพอสมควรโดนบัฟด้วย ค่อยมาต่อกัน อี พี ต่อไปนะครับ ว่าจะเราจะไปบวกไอ โรงเรียนไหนหรือเปล่า ใครอยากเข้ามาร่วมสนุกก็ ติดต่อได้ที่จะทิ้งไว้ที่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ ติดต่อมาแล้วก็จะ ส่งช่องทางการเข้าเมืองให้นะครับ บ๊ายบาย